อ๋อลงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาอยู่บ้านนั้นมาตามมาตามมา เฮียกูตกใจเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบ้านหลังนู้น โอ้ยเกือบยิงแล้วไอ้น้องเอ้ยเกือบยิงแล้ว
เขาบอกเดี๋ยวไปเอาที่ตู้ ใครมีปืนให้ผมหน่อยครับ
ให้เกิดฝั่งนู้นอ่ะ
กูกู
ขอปืนหน่อยดิพี่
เดี๋ยวรอตู้รอ โอ้โหกูนี่หำลุกเลยเฮีย ของจนล้นตู้อ่ะเราซื้อมาลงอีกตู้หนึ่งอ่ะเฮ้ยใครเกรียนออกกรุ๊ปวะ
ไม่เขาเตะมันเตะมันมันอยู่เบอร์เดอร์นะ
โอ้ เฮียตกใจ
พี่ตั้ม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 มันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาลงอีกตู้หนึ่งพี่พี่ตั้มมันบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาลงอีกตู้หนึ่งพี่
ระเบิด เฮ้ย
พี่เดี๋ยวมันเอาลงอีกตู้หนึ่งนะพี่ตั้ม
จะไม่ดักเกรียนกูเปล่านี่เฮีย
<laughs> พี่บายแล้วเท่บายบายซียู อาจีอาเซ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อาเซ อาเซเลย พี่ผายไม่กล้ากลับบ้าน พี่ผาย
ไอ้ชื่อใครแม่งสิ่งแปลกปลอมแบบนี้ไว้เฮียกูยิงหมดไอ้สัตว์
เออมีไหมวะ
เฮียกูถือซิกแป๊บ วางโล่ใครวางโล่
มันมีอยู่แล้วชิบหาย
อ๋อเหรอ
เต็มไหม
ไอ้เฮียกูระแวง
เต็มไหม
ไม่มีคนครับ
ไอ้สัตว์ มามามาเอาปืนไอ้เฮียบอกหนึ่งสามห้าวางตู้กูนี่ขนลุกเลยครับ
เออ
เอาแล้วเล่นฮันนี่เป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
เออเออเอาเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรดัก
เอ้ยที่แกเอา ดี เอ็กซ์ ไอ้ตั้มไปอ่ะจำได้อยู่
เออมาเอา
เฮ้ยมีคนแปลกหน้ามาหลายคนชิบหาย
เท่มันแบ่งดูดิเท่แม่งรู้อะไรวะ สัตว์มา
พี่ เอ้ยพี่นิวตันเอาโลเอาซูเซมาเหรอ
เอ้า
เฮ้ยนี่เอาไอ้เหี้ย เอาพิมพ์เด็กเกรียนป่ะพิมพ์อ๋อแล้วเล่นฮันนี่เป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
เออเออ
เอ้ยพี่นิวตันเอาโลเอาซูเซมาเหรอ
เฮ้ยนี่เอาไอ้เหี้ย เอาพิมพ์เด็กเกรียนป่ะพิมพ์
ไปไปถอดตู้ดีกว่าน้องถอดตู้พวกน้อง ย้ายเซิร์ฟอื่น
โอ้ยเหี้ยมากเลย โหลพี่
ครับ ไปไปขอตู้ไปเซิร์ฟอื่นมา ตู้ไปตั้งเซิร์ฟอื่น
แล้วพี่เอาตู้มาลงไหมเนี่ย แล้วพี่เอาตู้มาลงไหมเนี่ย
เอาเอามาลงเดี๋ยว น้องหาเซิร์ฟตั้งตู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาของไปเก็บแล้วผมเอาของไปนั่นกันพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ตามไปไหนวะ
เอาพี่ให้พี่ให้ พี่ให้เก็บไว้
โอเค โอเคโอเคพี่ แล้วพี่ไปไหนอะแล้วพี่ไปไหนอะ
พี่ตายแล้วเดี๋ยวเอาตู้ไปตั้ง
เฮ้ยมันมามาวิ่งเอาปืนมาด้วย
อยู่ไหน
ชุดเก่าแน่เลยใครวะ
อยู่ไหน
มันจะมาบ้านเราแล้วเนี่ย
อยู่ไหนล่ะ
หน้าบ้านเรานี่
กูจะเอาของย้ายไปตู้เซฟแล้ว ไหนไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยอยู่หน้าบ้านต้นไม้ใหญ่ๆหน้าบ้านเราเนี่ยมันถือไอเอ็มไอกระเป๋าดำของใครก็ไม่รู้ ไอเอ็มไอด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะวิ่งเข้าบ้านแล้วเนี่ยเฮ้ยมันอยู่นี่แล้ว เอาเฮ้ยมันจะวิ่งเข้าบ้านเหรอ เฮ้ยชวนมันดิ
เดี๋ยวมันยิงกูว่ะพีมยิงมันดี มันอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน โอ้ยเขาตาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนดูไว้ดูไว้ ล่วงไปดิสัตว์
ร่วงเหรอ
เอ้ยมึงเกรียนแบบนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว